พอดีไปเจอคำถามหนึ่งน่าสนใจว่าถ้าซื้อกล้องที่ญี่ปุ่น มีเมนูภาษาไทยไหมเออ เดี๋ยวจะตอบให้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมให้ด้วยว่าเวลาที่เราไปซื้อกล้องจากต่างประเทศหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหลักในคนไทยชอบไปเนี่ยต้องดูอะไรบ้าง เอาอย่างแรกก่อนเรื่องเมนูภาษา เวลาที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าตามร้านใหญ่ๆ เราจะเห็นนะครับว่าเอ๊ะกล้องรุ่นเดียวกันทำไมราคามันไม่เหมือนกันอ่ะ ราคาถูกสุดเนี่ยก็คือมีเมนูภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น จะเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นเลย แล้วก็พวกรับประกันอะไรก็จะเป็นแบบในญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะราคาถูกสุดเลย รุ่นเนี้ยแต่ราคาถูกสุดเห็นแล้วมันราคาน่าซื้อมากเลย แต่เปิดมาเมนูภาษาญี่ปุ่น จะมาแก้เป็นภาษาอื่นๆไม่ได้ด้วยนะ มัน fix มาเลย กับอีกแบบหนึ่งอ่าอันนี้แล้วแต่แบรนด์นะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ สามารถรองรับภาษาอังกฤษได้ด้วย คือเปิดเมนูญี่ปุ่นมาก็มีภาษาอังกฤษ เอออันนี้มันก็ดีนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็ไปดู แต่ว่าต้องดูประกันด้วยนะ ว่า มันรองรับภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่ามัน warranty ที่ญี่ปุ่น เฉพาะญี่ปุ่นหรือเปล่า อย่างนี้ละกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกลับไป โดนชาร์จโดนอะไรวุ่นวาย อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ว่าสองกลุ่มเนี้ยถ้าเราสังเกตมันจะราคาคล้ายๆกันนะครับเท่าที่พี่หาวเห็นมา ก็ไปเดินสำรวจมาหลายครั้งแล้ว กับอีกแบบหนึ่งแบบที่สามแบบเนี้ยจะเป็นมีเมนูทุกอย่างเลย มีเมนูภาษาไทยด้วยไปกดดูมีภาษา เอ่ออิตาเลียนมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ แบบเนี้ยจะแพงสุดเลย อืม จะแพงสุดจะแบบว่าราคาโอ้โหแบบเอ้ยอยู่ดีๆเหมือนเหมือนแบบโหทำไมกล้องนี้มันแตกต่าง ราคามันแตกต่างกันเยอะ บางที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ ขึ้นมา ก็อยู่ที่ว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มหรือเปล่า แต่พวกเนี้ยบางครั้งมันจะเขียนว่า worldwide warranty สำหรับนักท่องเที่ยวไปซื้อหรืออะไรเงี้ยราคาอย่างนี้ แต่ พอมาพูดถึงเรื่องประกัน คำว่า worldwide warranty เนี่ยนะครับ หลังๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ อืม มันจะกลายเป็น international specific warranty หมายความว่ายังไง มันจะระบุประเทศครับ คือบางทีเราซื้อเนี่ย เราต้องดูมันจะเป็นการ์ดบ้างอะไรบ้างนะครับ มันจะเขียนเลยว่า อันเนี้ยกล้องตัวเนี้ย สามารถ ได้รับประกันจากประเทศอะไรบ้าง ประเทศนี้ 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 ประเทศนี้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่มันก็จะแบบ คนคนส่วนใหญ่อะก็จะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ มองว่าเอ้ยนี้ international warranty ไม่ได้ดูในรายละเอียด พอมาซ่อมจริงๆแล้ว เขาไม่ได้รับประกันในประเทศนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ ต้องซื้อกล้องศูนย์ อ่าถึงจะคุ้ม นะครับ ถ้าคิดว่า กล้องไม่เสียก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่ถ้าคิดว่ากล้องมันมีโอกาสเสียได้เนี่ย เวลาซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มกันหรอกนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยแต่ละค่ายนะตั้งราคาค่าซ่อมสำหรับกล้องที่ ไม่ได้ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างแพงมากแพงดุเดือดเลยแหละแบบดุเดือด บางค่ายนะครับตั้งราคาไว้เป็นหมื่นเลยค่าเปิดกล้องเนี่ยคุณเอาเข้าไปเขาคิดเป็นหมื่นเลย เขาป้องกัน กล้องที่หิ้วมา แต่ก็มีร้านอ่ามีร้านบอกประกันร้านอ่าอย่างนั้นคืออะไรประกันร้านก็คือร้านเนี่ยยอมรับความเสี่ยง จากการที่ว่าถ้ากล้องเสียเราเอาไปให้ที่ร้านร้านก็จะไปหาวิธีจัดการเอาเองล่ะ เขาซ่อมหนักเขาอาจจะเอาไปซ่อมศูนย์เขายอมเสียตรงนั้นอะไรก็ว่าไปหรือเขาอาจจะมีร้านซ่อมของตัวเองไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดอัน แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยอย่างว่า ประกันร้านมันจะน้อยลงเรื่อยๆล่ะนะครับมันไม่คุ้มแล้วร้านก็เริ่มรู้ว่ามันไม่คุ้มหรอก ประกันศูนย์น่ะก็เลย สำคัญนะครับทีนี้ถ้าไปซื้อกล้องจากต่างประเทศต้องดูดีๆอืมเขาบอกอย่างเงี้ย เรื่องภาษาอันนั้นกลายเป็นเรื่อง จิ๊บจ้อยไปเลย <laughs> แต่ว่าเรื่องประกันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็แต่ละค่ายเขาก็มี การตั้งราคาแบบเป็นตารางอะไรยุบยับเลยนะเออต้องไปนั่งดูในรายละเอียดเอาเองแต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกัน แต่สรุปว่าไม่คุ้มหรอกอืมซื้อในนี้คุ้มกว่าเยอะนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย